อัตตชีวประวัติโยคี ปรมหังสาโยคานันทะ อี พี สี่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง ติดตามกันต่อนะคะ กับเรื่องราวของท่านโยคานันทะ ปรมหังสา หลังจากที่ท่านมีอาการดีขึ้นจากอาการป่วย อาจารย์ของท่านคือท่านศรียุคเตศวร ก็พาท่านโยคานันทะ ออกท่องเที่ยวในแคว้นแคชเมียร์ ดินแดนที่มีทิวทัศน์ตระการตาที่สุดในโลก หลายสัปดาห์หลังจากท่องเที่ยว ท่านก็ต้องเดินทางกลับก่อนอาจารย์และเพื่อนๆ เพราะวิทยาลัยใกล้จะเปิดเทอม ซึ่งก่อนกลับอาจารย์ได้บอกกับท่านว่า อาจารย์จะป่วยและอาการหนักถึงขั้นอาจจะลาโลกนี้ไป ซึ่งท่านก็ได้ป่วยจริงๆ หลังจากที่ท่านโยคานันทะกลับมาได้ไม่นาน แต่ท่านได้ขอร้องอาจารย์ว่าอย่าเพิ่งทิ้งท่านไป และอาจารย์ก็ทำตามสัญญา หลังจากที่ท่านกลับมาที่เซรัมปอร์ ร่างกายท่านก็ผายผอมลง ซึ่งท่านบอกว่าสังขารก็เหมือนทุ่งหญ้า พระเจ้าคือพืชผลที่งอกงาม เมื่อเก็บพืชผลแล้ว ร่างกายก็ไม่สำคัญอีกต่อไป แต่หน้าที่ของครูบาอาจารย์ คือการบรรเทาทุกข์ให้กับมวลมนุษย์ ผ่านจิตวิญญาณ โดยการให้คำปรึกษาและถ่ายโอนโรคภัยไข้เจ็บมาไว้กับตัวเอง ซึ่งบุคคลธรรมดาไม่สามารถทำได้ และการรักษาร่างกายให้แข็งแรง ก็เพื่อให้จิตตั้งมั่นในสมาธิได้ แต่สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ก็ไม่ได้เป็นเครื่องวัดภาวะแห่งจิต ว่าใครมีความเจริญทางจิตวิญญาณ และเมื่อท่านปรมหังสาเดินทางไปเยี่ยมพี่สาว ท่านก็ถูกพี่สาวขอร้องให้ช่วยเปลี่ยนทัศนคติของพี่เขยที่ชอบล้อเลียนเรื่องของความเชื่อที่พี่สาวมีต่อพระเจ้า แถมยังลุ่มหลงกับวัตถุนิยมเป็นอย่างมาก ท่านจึงให้พี่สาวชวนพี่เขยไปที่เทวาลัยของพระแม่กาลีที่ทักษิเนศวร ในขณะที่เดินทางไป พี่เขยก็รู้ทันว่าเป็นแผนการที่ท่านกับพี่สาวจะใช้เปลี่ยนทัศนคติของเขา ซึ่งถูกเหน็บแนมไปตลอดทาง เมื่อไปถึงพี่เขยก็มัวแต่ห่วงเรื่องของอาหารกลางวัน เพราะตอนเที่ยงเทวาลัยจะปิด แต่ท่านก็ไม่สนใจและหลบไปนั่งสมาธิเงียบๆ เพื่อสวดภาวนาด้วยแรงศรัทธาและความมุ่งมั่นที่แรงกล้า และท่านก็ได้รับการตอบรับด้วยจิตรับรู้ที่เปี่ยมไปด้วยความปิติสุข และมองทะลุสสารทั้งปวงอย่างไร้ขอบเขต ในขณะที่พี่เขยเต็มไปด้วยความโมโห ที่ไม่ได้กินข้าวกลางวัน เพราะเทวาลัยปิดแล้ว แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจ และไม่ได้บอกให้ทางเทวาลัยเตรียมอาหารให้ แต่บอกพี่เขยว่าพระโรคมาตาจะประทานอาหารให้กับเราเอง ซึ่งก็ถูกพี่เขยท้าทาย และเย้ยหยัน แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีนักบวชของเทวาลัยเดินมาแจ้งกับท่านว่าทางเทวาลัยได้กันอาหารไว้ให้ท่านและคณะของท่านโดยไม่ได้แจ้ง แม้จะมีกฎห้าม แต่ครั้งนี้ท่านได้รับการยกเว้น เมื่อพี่เขยของท่านเห็นเช่นนั้น ก็สำนึกได้และไม่กล้าปริปากอะไรอีก จนกลับมาถึงบ้าน เมื่อท่านแวะไปเยี่ยมพี่สาวในวันต่อมา พี่สาวก็เล่าให้ฟังว่าเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น เพราะแผนของน้องชายที่จะเปลี่ยนทัศนคติพี่เขยนั้นได้ทำสำเร็จ โดยการกลับมามุ่งมั่นทางธรรม และพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อท่านปรมหังสากำลังจะเรียนจบในปีสุดท้าย หลังจากเรียนมาสี่ปีเต็ม ท่านก็เข้าสอบเพื่อขอจบหลักสูตร ซึ่งดูจากการเรียนของท่านแล้ว โอกาสในการเรียนจบแทบจะไม่มีเลย เพราะเวลาส่วนมากของท่านอยู่กับอาจารย์ที่อาสมมากกว่ามหาวิทยาลัย แต่อาจารย์ก็พูดกรอกหูท่านทุกวันว่าอย่าให้ญาติพี่น้องหรือพ่อของท่านมาตำหนิได้ และอาจารย์ก็ให้ท่านไปติวข้อสอบกับเพื่อนที่ชื่อปรเมศ ซึ่งเป็นนักศึกษาที่เรียนดีที่สุด และเขาก็เต็มใจที่จะช่วยท่าน โดยการทบทวนวิชาต่างๆ วันละหลายชั่วโมง ซึ่งเพื่อนๆบอกว่าถ้าท่านสามารถสอบผ่านและจบได้ นั่นคือปาฏิหาริย์เท่านั้น เพราะจากพฤติกรรมที่ผ่านมา มันไม่มีทางเลยที่ท่านจะสอบผ่าน และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง เมื่อวิชาที่ท่านสอบได้คะแนนน้อยที่สุด ถูกทางวิทยาลัยปรับคะแนนลงมา เท่ากับคะแนนที่ท่านทำข้อสอบได้พอดี และคนที่ภูมิใจมากที่สุดเมื่อท่านเรียนจบก็คือพ่อของท่านเอง และปรเมศเพื่อนผู้มีน้ำใจก็เรียนจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และในวันรับปริญญาท่านก็ได้คุกเข่าต่อหน้าอาจารย์ศรียุคเตศวรที่ถ่ายทอดทุกสรรพวิชาให้ท่าน หลังจากนั้นพ่อของท่านก็รบเร้าให้ไปทำงานกับบริษัทเดินรถไฟของพ่อ แต่ท่านก็ปฏิเสธและขอบวชเข้าสำนักสวามีของท่านอาจารย์ในวันถัดมา เพราะความแน่วแน่ของท่าน อาจารย์จึงไม่ขัดความประสงค์ ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยสิบห้า อาจารย์ได้นำผ้าขาวผืนใหม่มาย้อมสีฝาด หลังจากตากจนแห้ง อาจารย์ก็นำมาห่มให้ท่าน ซึ่งเป็นอาภรณ์ของผู้ที่สละแล้วทางโลก เป็นการบวชที่ไม่มีพิธีกรรมใดๆ เพราะถ้าทำพิธีจะมีขั้นตอนมากมาย ซึ่งท่านศรียุคเตศวรชอบความเรียบง่าย จึงไม่มีพิธีใดๆในการบวช หลังจากนั้นท่านก็ได้ตั้งชื่อให้กับตัวเองว่า โยคานันทะ ซึ่งหมายความว่าปิติ และเป็นสวามีสายคีรี เป็นชื่อที่แสดงถึงความสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้างธรรมชาติ ทำงานเพื่อเพื่อนมนุษย์ โดยไม่คำนึงถึงตัวเอง ละทิ้งความผูกพันส่วนตัว เสียสละความทะยานอยากทั้งปวง ลดอคติในเรื่องวรรณะ ศรัทธา ชนชั้น สีผิว เพศ และเผ่าพันธุ์ ยึดมั่นในหลักภราดรภาพแห่งมนุษย์ ซึ่งสวามีแปลว่าผู้แสวงหาความเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณ และศาสตร์กริยาโยคะที่พูดถึงบ่อยๆในหนังสือเล่มนี้เป็นศาสตร์โบราณ กริยาแปลว่าการทำ ปฏิบัติ และตอบโต้ กริยาโยคะจึงหมายถึงการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าผ่านการกระทำหรือพิธีกรรมบางอย่าง ซึ่งโยคีที่ปฏิบัติกริยาโยคะอย่างอดทนจะสามารถปลดพันธนาการแห่งกรรมและดุลยภาพของกฎแห่งกรรมลงได้ทีละเล็กทีละน้อย เพราะกริยาโยคะคือวิธีทางกายและจิตที่เรียบง่าย โดยการฟอกคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือดในร่างกายแล้วเติมออกซิเจนเข้าไปแทน ซึ่งออกซิเจนที่เพิ่มเข้าไปจะแปรสภาพเป็นพลังปราณเข้าไปฟื้นฟูจักระต่างๆให้มีสภาพสมบูรณ์ โยคีจึงสามารถลดการเสื่อมของเนื้อเยื่อได้ และเมื่อฝึกถึงขั้นสูงจะสามารถเปลี่ยนเซลล์ในร่างกายให้เป็นพลังงานได้ กริยาโยคะจึงประกอบด้วยการฝึกควบคุมจิตและเจริญสมาธิให้ตั้งมั่น เป็นเครื่องมือช่วยเร่งการวิวัฒน์พัฒนาของคนให้เร็วขึ้น โดยการอาศัยจิตเป็นตัวควบคุมพลังปราณให้โคจรขึ้นลงตามจักระ การโคจรพลังให้หมุนเวียนไปตามไขสันหลังที่ไวต่อการรับรู้เพียงครึ่งนาที จะส่งผลต่อความก้าวหน้าในการวิวัฒนาการของมนุษย์เท่ากับหนึ่งปี ในการปล่อยให้วิญญาณพัฒนาไปเองตามธรรมชาติ โดยฤาษีในยุคโบราณค้นพบว่าสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในรอบ สิบสอง ปี จะผลักดันให้มนุษย์ก้าวไปบนวิถีธรรมชาติของเขาเอง โดยผู้ปฏิบัติกริยาโยคะด้วยความเพียรจะสามารถบรรลุผลสำเร็จเดียวกันกับที่ธรรมชาติหยิบยื่นให้เป็นเวลาหนึ่งล้านปี ซึ่งการร่นระยะเวลาให้เร็วขึ้น จะทำได้เฉพาะโยคีผู้ทรงธรรมขั้นสูงเท่านั้น เพราะร่างกายของคนเราเปรียบได้กับหลอดไฟที่มีกำลังวัตต์น้อย ที่ไม่สามารถรองรับไฟเป็นพันล้านวัตต์ได้ และไฟนั้นก็เกิดจากการปฏิบัติกริยาโยคะ การฝึกแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ร่างกายของคนเราเข้าสู่กระแสทิพย์ทีละเล็กทีละน้อย จนสุดท้ายก็พร้อมที่จะแสดงศักยภาพของพลังจักรวาลได้ การปฏิบัติกริยาโยคะจะให้ความรู้สึกสงบและสบาย การตั้งจิตให้มั่นจะทำได้เมื่อเราหายใจช้าลงและสม่ำเสมอ เพราะการหายใจเร็วไม่เป็นจังหวะจะทำให้เกิดสภาวะอารมณ์ที่เป็นโทษ เช่น ความกลัว ตัณหา ราคะ ความโกรธ ในขณะที่การนอนหลับจะช่วยฟื้นฟูร่างกาย เพราะขณะที่เราหลับเราจะไม่มีสติรู้ตัวทั้งทางกายและลมหายใจ การนอนหลับจึงกลายเป็นการปฏิบัติโยคะโดยที่เราไม่รู้ตัว เราได้ปลดปล่อยให้ตัวเองออกจากการผูกพันทางกาย แต่การปฏิบัติโยคะจริงๆ จะต้องทำตอนที่มีสติรับรู้ ไม่ใช่การนอนหลับ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว กระแสพลังของคนเราจะไหลออกไปจากตัวเองสู่โลกภายนอก โดยการถูกนำไปใช้ในทางที่สูญเปล่า ไปกับรูปแบบของการใช้ชีวิต ทั้งในรูปของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส และการปฏิบัติกริยาโยคะ จะทำให้ทิศทางการไหลของพลังกลับเข้าสู่ภายในของร่างกาย และหลอมรวมกับพลังที่ไหลเวียนอยู่ข้างใน ทำให้เซลล์ต่างๆฟื้นคืนขึ้นมาใหม่ได้ กริยาโยคะเป็นศาสตร์ที่ควบคุมจิตผ่านพลังปราณโดยตรง โยคีที่ฝึกจะอาศัยการปลดปล่อยตัวเองออกจากการยึดติดกับอัตตา ทั้งทางกายและทางใจ หันไปพึ่งจิตวิญญาณแทน ซึ่งมนุษย์ทั่วๆไปจะไม่มีทางรู้เลยว่า ร่างกายของตัวเองคืออาณาจักรที่มีวิญญาณ เป็นกษัตริย์ปกครอง มีศีรษะเป็นบัลลังก์ มีผู้สำเร็จราชการประจำจักระทั้งหก หรือจิตสำนึก และประชาชนคือเซลล์จำนวน สองห หมื่นเจ็ดพัน ล้านเซลล์ รวมถึงความคิด อารมณ์ และสภาวะของจิตสำนึกที่ผันแปรอีก สิบห้า ล้านรูปแบบในช่วง หกสิบ ปีของอายุขัยของมนุษย์แต่ละคน อาการต่างๆที่เกิดขึ้นในกายและจิตเพื่อต่อต้านจิตวิญญาณที่เป็นผู้ทรงอำนาจที่สุดในร่างนั้น แสดงออกมาในรูปแบบของโรคภัยไข้เจ็บ หรือการกระทำที่ไม่สมเหตุสมผล การหลงติดอยู่กับอัตตา โดยที่คิดเอาเองว่าตัวเองคือผู้คิด ผู้ต้องการ ผู้รู้สึก และเป็นคนค้ำจุนชีวิตของตัวเอง โดยไม่เคยยอมรับว่าชีวิตที่ดำเนินไปวันแล้ววันเล่านั้น ตัวเองคือหุ่นกระบอกที่ถูกกระทำจากอดีต ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมชักใยอยู่ทุกขณะจิต สติปัญญา ความรู้สึก อารมณ์ และนิสัย เป็นเพียงผลที่เกิดจากเหตุในอดีต เพราะแก่นแท้ของคนเราไม่ใช่กายสังขาร แต่เป็นวิญญาณที่มีชีวิต ซึ่งพิธีกรรมใดๆก็ไม่สามารถทำลายความไม่รู้ของคนลงได้ นอกจากการรู้แจ้งเท่านั้น การฝึกปฏิบัติอย่างไม่ย่อท้อ จึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เรารู้แจ้งในร่างกายและจิตวิญญาณของตนเอง พบกันใหม่กับอัตชีวประวัติโยคี ปรมหังสาโยคานันทะ ใน อี พี ห้า นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีค่ะ